สวัสดีครับ วันนี้ดูตรีโกณนะครับ ตรีโกณนะครับ ภาษาอังกฤษ T R I G O N O trigonometric trigonometry นะครับ มาจาก tri สามเหลี่ยมนะครับ การวัดสามเหลี่ยม trigono วัด metry แปลว่าวัดนะครับ วัดสามเหลี่ยม ก็เกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมหน้าตาอย่างนี้นะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก โอเค ถือซะว่าเป็นสามเหลี่ยม โอเค มีเส้นตรงนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมุม ที่สนใจนะครับ โดยปกติก็จะให้เป็นตัวอักษร หน้าตาอย่างนี้นะครับอ่านว่าเทต้า เทต้านะครับ หมายถึงมุมนี้ พอมีด้าน3ด้านแล้วเราก็จะ เรียก ชื่อของด้านด้วยนะครับ มีชื่อด้าน ต่างๆ ด้านนี้ด้านแรกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับมุมฉาก ตรงนี้นะครับ เราก็จะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้าน ตรงข้าม มุมฉาก นะครับ ส่วนด้านนี้ อยู่ตรงข้ามมุมที่เราสนใจนะครับ อยู่ตรงข้ามเห็นไหมครับ เราก็จะเรียกว่า ด้าน ตรงข้าม มุม ตรงนี้ เดี๋ยวมีชื่อเล่นด้วยครับ ส่วนด้านนี้ อยู่ ติดกับด้านที่เราอยู่ติดกับมุมที่เราสนใจนะครับ ด้านนี้ เราเรียกว่าด้านประชิดนะครับ ด้าน ประชิดมุม โอเค นี่ครับ อยู่ติดกัน ทีนี้มีชื่อเล่นเรียกให้สั้นขึ้นเพื่อจำง่ายๆนะครับ เราก็เรียกด้านตรงข้ามมุมฉากนี้ว่า ฉาก เรียกด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมว่า ข้าม แล้วก็เรียกด้านที่อยู่ ชิดกับมุมที่เราสนใจว่าด้านประชิด โอเค รู้จัก3ด้านแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้ามาดูกันว่า ถ้าหน้าตาสามเหลี่ยมเปลี่ยนไปเราจะเรียก ด้านแต่ละด้านยังไงดีครับ